ยังหอม แกเรธ เซาธ์เกตเตรียมได้งานใหม่ทันที หากไม่ได้ไปต่อกับทีมชาติอังกฤษหลังวืดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ เดลีเมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าแกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษมีงานใหม่มารอแล้วหากไม่ได้ทำหน้าที่นี้ต่อหลังชวดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการแพ้ทีมชาติสเปน หนึ่งต่อสอง ในรอบชิงชนะเลิศ สัญญาคุมทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาธ์เกตจะหมดลงในเดือนธันวาคมนี้ แต่ก็มีกระแสว่าอาจแยกทางกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ หลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งยังไม่สามารถปลดล็อกแชมป์ที่รอคอยมา ห้าสิบแปด ปีได้สำเร็จแม้เข้าชิง สอง สมัยติด อย่างไรก็ดีแหล่งข่าวระบุว่าแกเรธ เซาธ์เกตเตรียมได้งานใหม่ หากพ้นเก้าอี้กุนซือทีมชาติอังกฤษ โดย ไอ ที วี สถานีโทรทัศน์ชื่อดังของเมืองผู้ดี ยื่นข้อเสนอให้เป็นนักวิเคราะห์เกมสำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก และรายการต่อๆไปสำหรับ ไอ ที วี ต้องการแกเรธ เซาธ์เกตมาทำหน้าที่นักวิเคราะห์เกม เนื่องจากกำลังจะเสียแกรีเนวินอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นกูรูชื่อดังในปัจจุบันที่เตรียมกลับไปร่วมงานกับสกายอสปอตอีกครั้ง ด้านแกเรธ เซาธ์เกตยังรอการพูดคุยเรื่องอนาคตกับ เอฟ เอ ในอีกไม่